สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madam arraya 28 Channel ค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราจะเอามาทำพริกคั่วนะคะ เราจะทำพริกคั่วด้วยหม้อไร้น้ำมันวันนี้นะคะ แม่บ้านที่อยู่ต่างประเทศก็จะมีปัญหาเรื่อง เวลาคั่วพริกก็จะมีกลิ่นฉุนในบ้านใช่ไหมคะ วันนี้มี คำแนะนำง่ายๆดีๆมาฝาก แม่บ้านที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะค่ะข้อกังวลเหล่านี้จะหายไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ชมคลิปของ madam arraya นะคะ ไปชมขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะนะคะ เอาเข้าไปเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็เปิดเครื่องแล้วก็ ตั้งไฟอยู่ที่ 350 นะคะ เดี๋ยวจะมีบอกวิธีการคั่วพริกนะคะ แล้วก็ 3 นาทีนะคะ พริกเม็ดเล็กเรา 3 นาทีก็พอนะคะ แต่ถ้าพริกเม็ดใหญ่ๆแค่นี้ค่ะ ต้องประมาณ 3 นาทีครึ่งนะคะ จะพอดีเลยค่ะ อันนี้เรา ทำแค่ 3 นาทีนะคะ ไปเลยค่ะ สตาร์ทเลยนะคะ ทำไปด้วยเขย่าไปด้วยนะคะ เราจะเอาออกมาเช็คเรื่อยๆนะคะ 3 นาทีเราจะได้สีที่สวยแล้วก็พริกที่สุกพอดีเลยค่ะ เขย่าเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ3 นาทีดูเลยค่ะ นี่นะคะ สุกพอดีเป๊ะเลย หลังจากที่เราให้เขาคลายความร้อนเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะเอามาลงเครื่องปั่นเลยนะคะ เราก็จะได้พริกขั่วผงสีสันสวยงามไว้กินแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เพียงแค่ 5 นาทีก็เสร็จค่ะ ไม่ต้องทนร้องไห้ ทนไอทนจามอีกต่อไปนะคะ เสร็จแล้วก็เทใส่กระปุกไว้เลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่อง madam arraya นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ